3 คุณค่าที่จะสร้างนักกีฬาให้มีราคา วันนี้อยากที่จะให้ตัวเองเล่นกีฬาแล้วมีราคาต้องคำนึงถึง 3 สิ่ง เพราะวันนี้เด็กเยาวชนหรือพ่อแม่ผู้ปกครองให้ความสนใจกับการประกอบอาชีพ หรือการส่งเสริมให้ลูกเล่นกีฬาเป็นอาชีพ แสดงว่าเราหาเงินจากการเล่นกีฬา เราหารายได้จากการเล่นกีฬา เราสามารถที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจากการเล่นกีฬา นี่คือความเจ๋งของกีฬานอกจากจะสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังสามารถที่จะมีราคาได้อีก ดังนั้นอะไรล่ะในตัวของนักกีฬาทำให้มันมีราคาอันแรกเลย เราจะได้ยินว่ารูปสมบัติคุณสมบัติ เอ๊ะแล้วมันคืออะไรเรามาฟังคำอธิบายกันอันแรกคือ ถ้าบอกว่าคุณสมบัติหมายความว่าในเรื่องของฝีมือความสามารถของนักกีฬา แสดงว่าการที่จะมาเล่นกีฬาเนี่ยคุณต้องฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นสนามฝึกซ้อม หรือสามารถที่จะแสดงศักยภาพเต็มที่ในสนามแข่งขัน นี่คือความเจ๋งว่า วันนี้ทักษะการเล่นผลงานของคุณที่คุณเป็นนักกีฬาดีมากพอไหมมีอะไรบ้าง คุณจะต้องทำมีการ record มีการจดบันทึกถูกต้องไหมเพื่อที่จะเอาผลงานเนี่ยสะสมไว้และสามารถที่จะเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการที่จะมาสร้างราคาของคุณได้ อันที่สองคือเสน่ห์ในการเล่นเสน่ห์ที่มันอยู่ในตัวของนักกีฬาคุณไม่ต้องไป ขวนขวายไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนตัวเอง อยากมีคุณค่าและมีราคาก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าเรามีอะไรดี เรามีอะไรเจ๋งและเรามีอะไรที่จะไปทำให้ เกิดรายได้หรือราคาหน้าตาดี ความหล่อ ความเนี้ยบเรื่องของ character เรื่องของการแต่งกาย สิ่งเหล่านี้คุณแสดงในสนามก็เปรียบเสมือนกับคุณแสดงในเวทีของซูเปอร์สตาร์หรือดารา ดังนั้นกีฬาหรือนักกีฬาก็เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์หรือดาราคุณสามารถสร้างรายได้จาก ตัวตนของคุณนั่นเอง ข้อที่ 3 คือสิ่งที่มันจะสร้างราคาอีกอันหนึ่งคือ 1 ในเรื่องของนิสัยหรือพฤติกรรมที่แสดงตัวตนของนักกีฬาคนนั้น นอกจากคุณจะแสดงศักยภาพในสนามแข่งขัน คุณจะมีเสน่ห์จากตัวเองแล้ว นิสัยที่จะเป็นไอดอลเป็นต้นแบบของเด็กเยาวชน เวลาคุณแสดง อาการอารมณ์หรือพฤติกรรมในสนามแข่งขัน เด็กเยาวชนผู้ชมก็สามารถที่จะมองคุณเป็นไอดอลหรือต้นแบบ คุณก็สามารถที่จะมีคนติดตาม เพราะสิ่งเหล่านั้นมันมาจากนิสัยที่มันอยู่ในตัวตนของคุณ นิสัยที่คุณสร้างมาจากที่ การใช้กีฬาเป็นเครื่องมือนั่นเอง สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวินัย ไม่ว่าจะเป็นความพยายาม ความอดทน ความมุมานะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราทุกคนมีคุณค่าที่อยู่ในตัวตนของนักกีฬาที่คุณสะสมจากกีฬามาตั้งแต่เริ่มแรก นั่นแหละคือคุณค่าที่มันอยู่ในตัวเอง คุณค่าจากการฝึกซ้อม คุณค่าจากสิ่งที่เราช่วยเหลือสังคม สิ่งเหล่านี้มันจะเพิ่ม มูลค่าหรือเพิ่มราคาให้กับตัวนักกีฬาโดยที่คุณไม่รู้ตัว นี่ไงวิธีง่ายๆ 3 สิ่งที่เราบอกเมื่อกี้ มันจะทำให้นักกีฬามีราคาในยุคนี้อย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์ และก็สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ จากเพจ drvow Sport Expert และช่อง YouTube drvow Sport Expert เช่นกัน ขอบคุณมากค่ะ